Ragnarok V Return เป็นอีกหนึ่งเกมจากจักรวาล Ragnarok Online ที่นำเสนอเกมในรูปแบบของตัวเอง ผมได้มีโอกาสเข้าไปเล่นเกมนี้มาประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ โดยรวมแล้วถือว่าเป็น Ragnarok ที่ผมเล่นแล้วชอบมาก เพราะให้ประสบการณ์ที่ชวนให้เราคิดถึงเกม Ragnarok Online ภาคต้นตำรับ ยกตัวอย่างเช่นบรรยากาศภายในเกมที่เราจะได้เจอผู้เล่นมากมายออกมาฟาร์ม ออกมาตีมอนในฉากเดียวกัน เพลงประกอบในแบบที่เราคุ้นเคยครับ สถานที่ที่เรารู้จักทว่าถูกรังสรรค์ขึ้นมาด้วยกราฟิกแบบ 3D ในขณะเดียวกันตัวเกมก็จะมีการปรับเปลี่ยนองค์ประกอบหลาย ๆ ส่วนให้มีเอกลักษณ์ในแบบของตัวเอง โดยเฉพาะระบบการตั้งร้านค้าที่ภาคนี้ ผู้เล่นสามารถตั้งร้านค้าส่วนตัวได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องผ่านตลาดกลาง และสามารถกำหนดราคาเองได้เลย ทั้งการขายในรูปแบบของเงินเซนีและก็ diamond อีกทั้งสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ Ragnarok V Return จะอนุญาตให้ทุกอาชีพสามารถตั้งร้านค้าได้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องเล่น merchant เหมือนกับภาคต้นฉบับ นอกจากนั้นเกมจะมีระบบร้านค้าแบบตั้งรหัสผ่านสำหรับผู้เล่นที่ต้องการแลกเปลี่ยนของกับเพื่อนๆครับพูดง่ายๆก็คือการดีลตรง หรือว่าการเดลที่เราเรียกกันคุ้นปากเมื่อในอดีตนั่นเอง เอาละครับและสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขออนุญาตนำเสนอเป็น 7 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเกมนี้ เพื่อให้คุณผู้ชมที่ไม่เคยเล่นได้เข้าใจเกี่ยวกับ Ragnarok V Return ทว่าผมจะเลือกมาเฉพาะหัวข้อสำคัญๆนะครับ เรื่องราวของเกมในภาคนี้จะเล่าเกี่ยวกับตัวเอกที่ฝันเห็นภาพของตนเองในวัยเด็ก ในฝันเขาจะได้เห็นวอลคิรีเดินทางมาที่เมืองอัลเบอร์ตาพร้อมกับมอบอัญมณีสีแดงให้ จากนั้นเธอก็บอกว่าวันหนึ่งในภายภาคหน้าจะได้พบกันอีก เวลาได้เลยผ่านมา 10 ปี เด็กในวันนั้นได้กลายเป็นวัยรุ่นนักผจญภัยที่ต้องการไปเยือนเมืองหลวงพรอนเทรา ระหว่างออกเดินทางประตูมิติแห่งความมืดได้เปิดออก พร้อมกับการปรากฏตัวของ monster มากมายเข้าโจมตีเมือง ตัวเอกหนีขึ้นเรือมาได้ทันเวลาครับ โดยในระหว่างเดินทาง มันเกิดปรากฏการณ์อุกกาบาตตกลงมาจนทำให้เรืออับปาง ซึ่งในท้ายสุดเราก็ได้รับการช่วยเหลือ และกลายเป็นผู้ประสบภัยที่คณะอัศวินของเมืองพรอนเทราช่วยเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตามภัยพิบัติอุกกาบาตก็ถูกตีความกันไปว่านี่อาจจะเป็นลางร้าย เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเหตุการณ์แร็กนาร็อกกำลังจะเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันตัวเอกที่มีสถานะเป็นผู้ลี้ภัยก็กำลังจะถูกส่งตัวกลับไปยังบ้านเกิด เราจึงต้องหาวิธีทำให้ตัวเองได้อยู่ต่อ เพราะการท่องโลกกว้างเพิ่งเริ่มต้น ซึ่งวิธีที่จะทำให้เราได้รับอนุญาตให้อยู่ในพรอนเทราต่อไปก็คือการเป็นนักผจญภัยแห่งราชวงศ์ผู้เล่นจึงต้องเข้าสู่กระบวนการทดสอบ ฝึกฝน พัฒนาตัวเอง แล้วกลายเป็นนักผจญภัยที่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการปกป้องมิดการ์ดปฐมบทเรื่องราวของ Ragnarok V Return ก็จะประมาณนี้ครับ โดยส่วนตัวผมชอบวิธีการนำเสนอเนื้อเรื่องของ Ragnarok V Return นะ เพราะตลอดการเล่นเราจะสัมผัสได้ว่า ผู้พัฒนาให้ความสำคัญกับเนื้อเรื่องไม่แพ้ระบบการเล่นเลย คือถ้าพูดกันตามตรงนะครับ แฟรนไชส์ Ragnarok โดยส่วนใหญ่จะเน้น gameplay เน้นการปั้นตัวละครซึ่งเป็นหัวใจหลักของเกมนี้ แต่ความใส่ใจของ Ragnarok V Return ก็คือ เขาจะทำฉาก cutscene มาให้ค่อนข้างเยอะ ทั้ง quest หลักแล้วก็ quest episode ฉาก cutscene ก็จะมีการตัดฉากแล้วก็มีเสียงพากย์ให้ด้วย ซึ่งที่เจ๋งมากๆ เอาใจคนไทยแบบสุดๆ ก็คือการมีเสียงพากย์ภาษาไทยเนี่ยแหละครับ คือโคตรดีเลยครับ
นักผจญภัย ผู้ถูกเลือกที่เอาชนะความลำบากและความทุกข์ยาก ข้าใช้พลังนี้ในนามของเบลเดอร์เทพแห่งแสงสว่าง โปรดรับพรที่ท่านมอบให้ไปด้วยเถิด อำนาจสำเร็จผลแล้ว โปรดใช้พลังที่ได้รับ เพื่อปกป้องความสงบสุขของโลก
เสียงพากย์จะถูกใส่มาในฉากสนทนา ฉากเนื้อเรื่อง แล้วก็ฉาก tutorial นั่นทำให้ผู้เล่นสามารถเข้าถึงระบบการเล่นได้ง่ายมากๆ นอกจากนั้นเกม Progression ก็จะใช้เนื้อเรื่องเป็นตัวขับเคลื่อน ผ่านการเล่น quest หลักและก็ quest รอง โดยเกมก็จะมีระบบนำทางอัตโนมัติให้ ความดีงามของการทำ quest ก็คือเขาจะให้ค่าประสบการณ์เยอะ ถ้าจะอัพเลเวลทำ quest อย่างเดียวไม่ต้องฟาร์มเลยก็ยังได้ หัวข้อที่ 2 Job and Skill เกมจะมีอาชีพให้เลือก 6 สายได้แก่นักดาบ โจร นักธนู นักเวท นักบวช และก็พ่อค้า ในตอนเริ่มเล่นเราจะต้องเป็นนักผจญภัยฝึกหัดไปก่อน ซึ่งเล่นไม่นานครับ เกมจะปลดล็อก quest เปลี่ยนอาชีพมาให้ จากนั้นเราก็จะต้องไปพบ Valkyrie เพื่อเลือกว่าจะเล่นอาชีพอะไร ตามด้วยการเดินทางไปเจอ NPC ประจำสายอาชีพที่เราเลือก เข้าสู่กระบวนการทดสอบด้วยการสู้กับ monster หรือว่าเก็บสะสมไอเทมตามที่เกมกำหนด เมื่อทำสำเร็จแล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนเข้าสู่อาชีพที่ต้องการ โดยระหว่างนั้นเราก็จะผ่านการอัพ base level ขึ้นมาคู่กัน ซึ่งในตอนอัพสถานะผู้เล่นจะเลือกอัพเอง หรือว่าจะอัพตามคำแนะนำของเกมก็ได้ โดยระบบแนะนำจะมีให้เลือกว่าเราจะอัพเป็นสายกายภาพหรือว่าสายเวท จากนั้นเมื่อเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับคำแนะนำก็จะมี 3 ตัวเลือก แต่ผมจะเลือกแบบ basic เป็นหลักเพราะจะได้เข้ากับอาชีพของเรามากที่สุด เล่าเพิ่มเติมแบบนี้นะครับว่าตอนที่ผมเล่นเกมนี้ผมลองเล่น 2 อาชีพแยกกัน ระหว่างนักธนูกับนักเวทครับ ตอนเล่นนักธนูผมอัพเองแล้วก็อัพไปตามความเข้าใจในสมัยเล่น Ragnarok Online เวอร์ชันคลาสสิกคืออัพ AGI Dex Luck เป็นหลักเลย ปัญหาก็คือตัวละครไม่เก่งอย่างที่คิด ซึ่งผมก็จะมารู้ตอนเล่นนักเวทนะครับ เพราะว่าอัพตามที่เกมแนะนำสรุปก็คือค่าสถานะมันจะไม่ได้แปรผันเหมือนกับเกมก่อนๆ ผมยกตัวอย่างนักเวทกับ Magic Attack ถ้าเป็นเกมเวอร์ชันคลาสสิก Magic Attack จะมากขึ้นในตอนที่เราอัพ INT แต่ว่าไม่ใช่กับเกมนี้นะครับ เพราะการอัพ stat อย่างอื่นก็สามารถเพิ่ม Magic Attack ได้ ซึ่งก็จะเป็นระบบ status ของเกมในยุคใหม่ ที่การอัพแค่สถานะเดียวอาจจะมีผลหลายอย่าง ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่คุ้นชินกับเกมนี้ ผมแนะนำว่าให้อัพตามที่เกมแนะนำจะดีกว่าครับ ถัดมาก็คือ skill ของอาชีพก็จะเปลี่ยนไปพอสมควร และ job level ของคลาส1จะสุดที่ 30 และทำให้เราสามารถเปลี่ยน job 2ได้ไวขึ้น skill ในช่วง job 1ก็จะมีให้เลือกไม่เยอะเกินไปนะครับเพื่อให้ง่ายกับผู้เล่น ซึ่งรายละเอียดของ skill ก็จะต้องทำความเข้าใจใหม่ทั้งหมด ผมยกตัวอย่าง skill Falcon ของ Hunter คำอธิบายบอกว่าเมื่อโจมตีเป้าหมายมีโอกาส 20% ที่จะเรียก Falcon ออกมาสร้าง damage เท่ากับ 138% ของพลังโจมตีทางกายภาพ เมื่อเปิดใช้งาน SP จะลดลง 2 ทุก 5 วินาที นั่นเท่ากับว่า Falcon จะมีการเรียกใช้ SP ด้วย แล้วก็จะมีการกำหนดเปอร์เซ็นต์ในการออกเอาไว้แล้ว หรือว่า skill Hawk Eye ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสโจมตีติด Critical ครับ ซึ่งก็จะเป็น skill รากฐานสำหรับต่อยอดไปยัง skill เพิ่ม Attack Speed กันต่อไป สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ ผู้เล่นจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ skill กันใหม่ด้วยนะครับทว่ารายละเอียดก็ไม่ได้ซับซ้อนเรียนรู้ได้ไม่ยาก เพิ่มเติมก็คือเกมจะมีระบบต่อสู้อัตโนมัติ แล้วก็เรียกใช้ skill จากช่อง skill อัตโนมัติให้ โดย skill ก็จะถูกตีกรอบการใช้ด้วย SP และก็ระบบ cooldown หัวข้อที่ 3 การพัฒนาตัวละคร การได้เห็นตัวละครของเราเก่งขึ้นคือหนึ่งในความสนุกของการได้เล่นเกมนี้ครับ ซึ่งนอกจากอาชีพและค่าสถานะ ตัวละครจะพัฒนาได้จากหลากหลายองค์ประกอบเลย เริ่มจากการพัฒนาขั้นพื้นฐานที่แฟนเกมคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือการพัฒนาจาก Equipment การตีบวก และการติดตั้งการ์ดให้กับเครื่องสวมใส่ Equipment จะ drop จาก Monster นะครับ ได้จากการทำ quest ระบบ craft หรือว่าซื้อจากผู้เล่นคนอื่นผ่านการตั้งร้านค้า Equipment ที่เราได้มาซ้ำหรือว่าอันที่เราไม่ได้ใช้ ผู้เล่นสามารถหลอมไอเทมให้กลายเป็นวัตถุดิบ Stardust เพื่อใช้สำหรับตีบวกได้ด้วย การตีบวกก็จะมีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จ แล้วก็การตีบวกล้มเหลว ก็จะทำให้จำนวนขั้นลดลง 1 ขั้นทว่าการได้ Stardust นั้นก็ไม่ได้ยากนะครับทำให้เราสามารถลุ้นตีบวกได้เรื่อยๆ ส่วนการ์ดก็ drop ค่อนข้างง่าย โดยเกมจะ drop จาก monster มาเป็นไอเทมกล่องสำหรับสุ่มการ์ด จากนั้นก็ให้เรากดสุ่มครับ การ์ดที่ได้มาสามารถเอาไปเข้ากระบวนการรวมการ์ดเพื่อให้ได้การ์ดใน tier ที่สูงขึ้นได้ ในด้านของการฟาร์มผู้เล่นสามารถดูเลเวลที่เกมแนะนำจากเมนูแผนที่ ยกตัวอย่างตัวละคร Hunter ของผมเลเวล 37 ตำแหน่งที่น่าจะเหมาะที่สุดก็คือ Underground Desert Cave พอได้พิกัดมาเราก็สามารถเลือก location จากหน้าจอแผนที่ได้เลย หรือว่าถ้าเป็นนักเวทที่ตอนนี้เลเวล 25 สถานที่ที่ผมสามารถไปปล่อยฟาร์มได้ก็คือ Lake of Silence ตัวเลือกในการฟาร์มและการ craft ไอเทมรวมไปถึงคำแนะนำอื่นๆผู้เล่นสามารถเปิดดูจากบันทึกการผจญภัยได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถเล่นตามคำแนะนำจากในนี้ได้เหมือนกัน คือเขาจะบอกเลยนะครับว่าณตอนนี้เราควรไปฟาร์มที่ไหนดีที่สุด ที่ที่ฟาร์มมีโอกาสได้ไอเทมอะไรบ้าง หรือว่าจะเป็นการ craft equipment เราจะไปหาวัตถุดิบจากที่ไหน ข้อมูลเกี่ยวกับการตีบวก หรือว่า dungeon ที่สามารถลงได้แล้วในตอนนี้ บันทึกการผจญภัยจึงเป็นระบบตัวช่วยที่ทำให้เกมเป็นมิตรกับผู้เล่นมากๆ ข้อที่ 4 ระบบทหารรับจ้าง ทหารรับจ้างจะคอยติดตามเราไปช่วยต่อสู้ ซึ่งเกมก็จะมีหลายแบบให้เลือก ผู้เล่นสามารถพัฒนาทหารรับจ้างให้เก่งขึ้นได้ด้วยระบบเลเวล ทหารรับจ้างที่เราอัญเชิญมาช่วยต่อสู้บ่อยๆจะมีเลเวลที่สูงขึ้น ทำให้พวกเขาปลดล็อก skill ประจำตัว skill ก็จะมีเลเวลที่อัพเพิ่มประสิทธิภาพได้ หรือว่าจะเป็นการพัฒนาด้วยระบบฝัง rune และก็การเลื่อนขั้นสำหรับผมการมีทหารรับจ้างทำให้ตอนต่อสู้สนุกขึ้นนะครับ แล้วก็ยังให้ feeling ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีผู้ช่วยคอยสู้ไปด้วยกัน เพิ่มเติมจากทหารรับจ้างก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์พาหนะ ให้เราได้ท่องไปในมิดการ์ดได้รวดเร็วกว่าเดิม อีกทั้งสัตว์เลี้ยงยังช่วยเพิ่มค่าพลังให้กับตัวละครหลักด้วย ข้อที่ 5 Quest Design การออกแบบ Quest ก็จะเป็นการไปคุยกับ NPC สลับกับการไปหาของ ทำกิจกรรม Life Activity จำพวกขุดหาวัตถุดิบ ตกปลา แล้วก็การสู้กับ monster นะครับ รูปแบบการเล่นจึงถือว่าเข้าใจง่าย แต่ก็จะมีภารกิจบางอย่างที่ต้องอาศัยการควบคุมของผู้เล่นด้วยเหมือนกัน เช่นภารกิจกวาดล้าง ภารกิจคุ้มกัน เกมจะตัดเข้าสู่ฉากทำภารกิจนะครับ จากนั้นก็จะให้ผู้เล่นเข้าต่อสู้กับ monster ไปตามเงื่อนไขของด่านนั้นๆ บางด่านไม่สามารถปล่อยให้สู้อัตโนมัติได้นะครับ ยิ่งถ้าศัตรูเลเวลสูงกว่า บางครั้งมันจะมาพร้อมกันหลายตัวครับ ฉะนั้นการลากมอนมาตีทีละตัวจะง่ายกว่า ในขณะเดียวกันภารกิจเหล่านี้จะมีเวลาตีกรอบเอาไว้ด้วย ถ้าเวลาหมดทำไม่ทันก็ถือว่าภารกิจล้มเหลว บางด่านจะมีบอสอยู่ที่ปลายทางครับ การสู้บอสก็จะต้องคอยดูพื้นที่ที่บอสจะทำ damage เราก็จะต้องพาตัวละครหลบออกมาให้ทัน ซึ่งบอสก็จะมีรูปแบบกับอาณาเขตในการโจมตีไม่เหมือนกันด้วย หรือบ่อยครั้งนะครับที่บอสจะมีการเรียกลูกสมุนออกมา ผู้เล่นจึงต้องสู้บอสด้วยตัวเอง หลักๆ ก็คือการหลบการโจมตีนั่นเองครับ ข้อที่ 6 ระบบการเล่นร่วมกับผู้เล่นคนอื่น เท่าที่ผมเล่นถึงก็จะมีโหมด dungeon ที่เกมจะมีระบบ Quick Join ให้เราเข้าปาร์ตี้แบบด่วนๆเพื่อร่วมทีมกับผู้เล่นคนอื่น ซึ่งทำได้ไวและก็สะดวกมาก ใครที่เล่นคนเดียวก็หายห่วงเรื่องไม่มีปาร์ตี้ลง dungeon นะครับ เพราะว่าเกมจะมีระบบนี้เข้ามารองรับ ซึ่งผมว่าดีมาก ข้อที่ 7 ภาพรวมในการเล่น Ragnarok V Returns จะเป็นการพัฒนาตัวละครผ่านการทำ quest ต่อสู้ monster ลง dungeon กับเพื่อน จากนั้นเมื่อได้ของกลับมานะครับ อันไหนที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าได้ซ้ำ ผู้เล่นก็เอาไปตั้งขายของเพื่อได้ทรัพยากรสำหรับแลกเปลี่ยนของในเกม จากนั้นก็เอาค่าเงินเหล่านี้ไปซื้อของที่เราต้องการเพื่อใช้ยกระดับตัวละครของเราให้เก่งขึ้นไปอีก ทีนี้ก็เป็นการวน loop กลับไปต่อสู้ทำ quest แล้วก็ลง dungeon ที่ท้าทายกว่าเดิมดำเนินเนื้อเรื่องให้ไปไกลกว่าเดิม ซึ่งความสนุกของ Ragnarok มันก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ เสริมเกี่ยวกับการตั้งร้านค้าก็คือผู้เล่นสามารถใช้ระบบตั้งร้านค้าส่วนตัวได้ในตอนที่ base level ถึง 36 เราจะสามารถเข้าเมนูร้านค้าส่วนตัวเพื่อตั้งร้านค้าของตัวเองได้ แต่จะมีเงื่อนไขว่าร้านในเซิร์ฟเวอร์นะตอนนั้นจะต้องไม่เกิน 150 ร้านครับ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมตั้งไม่ได้ก็ให้ลองกดเปลี่ยน channel ดูนะ ข้อดีของการตั้งร้านของเกมนี้ก็คือ มันจะเป็นเหมือนการเปิดทิ้งไว้นะครับ โดยที่ผู้เล่นยังสามารถเอาตัวละครไปเล่นได้ตามปกติ เอาละและนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดแล้วละครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากเล่น Ragnarok V Returns เล่นได้แล้ววันนี้ด้วยเซิร์ฟเวอร์ใหม่ Lunatic พร้อมกับกิจกรรมมากมายฉลองเปิดเกม โดยลิงก์ดาวน์โหลดผมจะแปะเอาไว้ให้ในช่อง description นะ และสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ